بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد ألا وإن أحسن الحديث كتاب الله عز وجل وخير الحج هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. พี่น้องผู้ศรัทธาที่รักและเคารพทุกท่านครับอิควานุฟิดดีนอัซซะกุมุลลอฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ ตรัสไว้ ใน กุรอาน เกี่ยวกับเรื่องของชิริก เกี่ยวกับเรื่องของคนที่รู้ว่าชิริกเป็นสิ่งที่อันตรายชิริกเป็นสิ่งที่จะต้องถูกลงโทษ อย่างเจ็บปวดชิริกเป็นสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะไม่ให้บ่าวของพระองค์นั้นได้เข้าไปสู่สวงสวรรค์ของพระองค์ เรารู้สิ่งนี้ด้วยกับดำรัสแห่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตรัสว่าอินนัลลอฮะลายักฟิรุอัยยุชรกะบิฮิวะยักฟิรุมาดูนะซาลิกะลิมันยะชา แท้จริงอัลลอฮฺ ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะไม่ให้อภัยโทษ กับผู้ที่ทำชิริกต่อพระองค์สักสิ่งหนึ่งสิ่งใด ชิริก ที่เราได้เรียนรู้กันมาว่า มันก็ถูกแบ่งออกไปเป็นหลายประเภท ถ้าหากว่าเรานั้นทำชิริกใหญ่แล้วอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ให้อภัย ชิริกเล็กๆอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะไม่ให้อภัยเขาเช่นเดียวกันวะยักฟิรุมาดูนะซาลิกะลิมันยะชาแต่ว่าพระองค์นั้นจะทรงอภัยโทษ ให้กับบุคคลที่พระองค์นั้นทรงประสงค์ กับบาปอื่นที่ไม่ใช่ชิริก อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้อภัย หรือในความหมายของอายะห์อัลกุรอานอายะห์นี้วะยักฟิรุมาดูนะซาลิกะลิมะยะชะ ผู้ที่ทำชิริกแล้วเขาสำนึกผิด เตาบะห์กับเนื้อกับตัวแล้วไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับชิริกอีกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะให้อภัยกับเขา ขึ้นอยู่กับความประสงค์ของพระองค์ วะฮะซีฮิฟีฮักกิมันมาตะอะลาซาลิกะ ใครที่ตายในสภาพที่เขานั้น มีชิริกติดตัวเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ให้อภัย แต่ถ้าใครตายในขณะที่เขานั้น เตาบัตก่อนที่เขาจะตายเนี่ย แสดงว่าการเตาบัตของเขามีผลกับการทำชิริกของเขาที่ผ่านมา เขาสำนึกผิดเขากลับเนื้อกลับตัวเขาไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับการทำชิริกเขาเรียนรู้เรื่องเตาฮีดเขา เอาใจใส่เรื่องการให้เอกภาพต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในทุกๆอิบาดะห์ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้อภัยกับเขา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่เอาโทษกับเขา แต่ถ้าใครไม่เตาบะห์ล่ะไม่สำนึกผิดไม่กลับเนื้อกลับตัวล่ะท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่ามันมาตะวะฮุวะยะดอูมินดูนิลลาฮินิดดัน ดะคอลัลญันดะคอลันนาร์ ใครที่ตายในสภาพที่เขานั้น ขอต่อสิ่งอื่นนอกเหนือจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เอาสิ่งอื่นมานิดดันมาเทียบเคียง มาเป็นหุ้นส่วนกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าดะคอลันนาร์ เขาคนนี้ได้เข้าไปอยู่ในนรกอย่างแน่นอน ไม่ได้เข้าสวรรค์ ฟะฮาซัดดุคูลลินนาริมินฮีนะตุฟาริกุรูฮุ มินยะซะดีฮิ การที่เขาจะเข้าไปอยู่ในนรก มันเริ่มต้น ตั้งแต่การที่วิญญาณของเขานั้นออกจากเรือนร่างของเขา วะลิฮาซากอลัลอุลามะอินนันนาร กอรีบะตุนญิดดันมินัลมุชริก แท้จริงนรกนั้นอยู่ใกล้กับคนที่ทำชิริกมากที่สุดใกล้มากยิดดันนี้ใกล้มาก ไลซะบัยนะฮูวะบัยนันนาร์ อิลลาอันตุฟาริกะรูฮะฮูยะซะดะฮู มันมีเส้นบางๆที่แบ่งตัวของเขากับนรกเนี่ย คือความตายเท่านั้น คนที่ทำชิริก นรกนั้นถูกขวางกั้นไว้สำหรับเขา ด้วยกับ สิ่งที่เป็นวิญญาณ ถ้าหากว่าวิญญาณเขาหลุดออกจากร่างเมื่อไหร่นรกทันทีแต่ถ้าวิญญาณของเขายังไม่หลุดออกจากร่างก็แสดงว่าตัวของเขาเนี่ย มันใกล้กับนรกมากที่สุดเพราะว่ายังทำชิริกอยู่ วะอัวลุมาตะกูนุนนาร์ละฮูฟิลกับรีเพราะว่านรกนี้จะเริ่มต้นกับผู้ที่ทำชิริกตั้งแต่เขาอยู่ในกุโบร์ ตั้งแต่เขาอยู่ในหลุมฝังศพ ตั้งแต่ วิญญาณของเขานั้นถูกดึงออกไปจากเรือนร่างของเขาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสไว้ในเรื่องนี้นะครับ บรรดาอุลามะบอกว่าเขาจะต้องถูกลงโทษ ตั้งแต่วิญญาณเขาหลุดออกจากร่างเนี่ย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ตรัสไว้ เกี่ยวกับเรื่องราวของฟิรอูน อาลฟิรอูน บริวาร ของฟิรอูนอันนารุ ยุอรอดูนะอะลัยฮากูดูวันวะอาชียา นรกนะครับอันนาร์ก็คือไฟนรกเนี่ย จะถูกนำมาให้กับเขา ทั้งในยามเช้าและยามเย็นแสดงว่าตลอดเวลาที่เขาอยู่ในหลุมฝังศพ เขาสิ้น ชีวิตไปแล้วเขาตายไปแล้ว นรก อันนาร์ความร้อนแรงของไฟนรกนั้น จะถูกนำมาให้กับผู้ที่ทำชิริกทั้งในยามเช้าและยามเย็น ฟิสซะบาฮิวัลมาซาอิ ถ้าหากว่าถูกนำมาให้ทั้งในยามเช้าและยามเย็นช่วงเวลาของซอบาห์ตั้งแต่เวลาเท่าไหร่ ก็นับไปสิครับ ถ้าหากว่าวันหนึ่งมี24ชั่วโมง ช่วงเวลาตอนเช้าก็20ครึ่งของ24ก็12ชั่วโมงพอตอนเย็น ไฟนรกก็ถูกนำมาเผาผลาญเขาอีก มันก็คือ ตลอด เวลา ที่ผู้ที่ทำชิริกนั้นจะถูกไฟนรก ลงโทษเขา ในทุกช่วงเวลาหลังจากที่เขาเสียชีวิตไปแล้ว วะกอดกอลอัลลอฮุตะบารักวะตะอาลาฟีบะยานิอันนะมันมาตะอะลัชชิรกวัลกุฟร ลามัตมะละฮูอิตลากันฟิรเราะห์มะติวัลมัฆฟิเราะห์ คนที่ทำชิริก คนที่ตายไปในสภาพที่เขา ยังทำชิริก และ ปฏิเสธฝ่าฝืนเนี่ยคือไม่เชื่อฟังคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้เป็นมุสลิม ตั้งภาคีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าวัลลซีนะกะฟะรู ละฮุมนารุญะฮันนัม คนที่ปฏิเสธบรรดาผู้ที่ปฏิเสธละฮุมนารุญะฮันนัมพวกเขา จะ ถูกลงโทษ ด้วยกับไฟนรกยะฮันนัม นารุยะฮันนัมนะครับ ไฟนรกนี้นะครับ ถูกนำมาจาก ยะฮันนัมยะฮันนัมก็คือชื่อของนรกชื่อหนึ่ง ไลซะละฮุมอิลลาซาลิกะยอมัลกิยามะฮ์ จนกระทั่งวันกิยามัตนั้นมาถึงเขา แสดงว่าถูกลงโทษตลอดเลย ถูกลงโทษตลอด ลายุกดออะลัยฮิม ฟะยามูตู วะลายุคัฟฟะฟุอันฮุมมินอาซาบิฮา กะซาลิกะนัจซีกุลกะฟูรอ คนที่ปฏิเสธ คนที่ทำชิริกต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา การลงโทษของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะไม่ถูก เบาบาง สำหรับเขา ไม่ถูกลดหย่อน ไม่ถูก ลงโทษไปแล้วจะลดโทษ ไม่มี คนที่ปฏิเสธต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาถูกลงโทษตลอดอันเนื่องมาจากผลแห่งการกระทำของเขา การกระทำของเขาคืออะไรครับก็คือการปฏิเสธต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ซึ่งสิ่งนี้เนี่ย มันเป็นสิ่งที่ ร้ายแรงมาก มันเป็นสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้คาดโทษและได้บอกกับเราแล้วในอัลกุรอาน การบอก ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในอัลกุรอาน พระองค์ทรงประทานคัมภีร์มาให้กับบรรดารอซูล และให้บรรดารอซูลเหล่านั้นได้เรียกร้องผู้คนไปสู่การอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงพระองค์เดียว อัลลอฮ์เตือนแล้ว ถ้าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่มีความเมตตาต่อบ่าวของพระองค์พระองค์จะไม่ประทานอัลกุรอานลงมา พระองค์จะไม่ ส่งรอซูลให้มาทำหน้าที่เราะห์มะตัลลิลอาลามีนไม่ส่ง แต่ด้วยกับความเมตตาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พระองค์เมตตาเรา พระองค์ไม่ต้องการให้เราเป็นผู้ที่ซอเลม เราอาธรรมต่อตัวเองใช่ไหมในการที่ทำชิริกเพราะฉะนั้นซอเลมการซอเลมการอาธรรมต่อตัวเองคือการทำชิริกต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งพระองค์นั้นไม่ต้องการ อินนัชชิรกะ ละซุลมุลอาซีมแท้จริงชิริกนั้นมันเป็นการซอเลมที่ยิ่งใหญ่มาก เป็นการตั้งภาคีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่เราเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างเรามาเพื่อที่จะให้เรานั้นทำอิบาดะห์ต่อพระองค์เพียงพระองค์เดียวแต่เราไปเอาหุ้นส่วนมาเป็น ผู้ที่อิบาดะห์ เทียบเคียงกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั่นแสดงให้เห็นว่าเราอาธรรมต่อตัวเอง ว่ามันกานะฮาซิฮิลฮาละ มุชริกันกาฟิรันบิลลาฮิซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะมาตะอะลาซาลิกะไลซะละฮูฟิลอาคิเราะติอิลลันนาร์มุคอลละดันฟีฮาอะบะดันอะบัด ใครที่ตายในสภาพที่เขานั้นทำชิริกด้วย แล้วก็ปฏิเสธต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วย ในวันอาคิเราะห์สิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะตอบแทนกับเขาก็คือไฟนรก ไม่ตอบแทนสวรรค์ ตอบแทนนรกที่เขานั้นจะต้องอยู่ในนั้นมุคอลละดันฟีฮาอะบะดันอาบะดอยู่ในนั้นตลอดไปเลย เป็นที่พำนักอย่างถาวรสำหรับเขาเลยไม่ใช่สวรรค์นั่นคือนรก ฮัตตาอินนัลอาซาบะลายุคัฟฟะฟุอันฮุ วะลายุคัฟฟะฟุอันฮุมมินอาซาบิฮา แล้วการลงโทษของพระองค์ จะไม่ถูกลดหย่อนสำหรับผู้ที่ทำชิริกและผู้ที่ปฏิเสธต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นี่คือสิ่งที่น่ากลัวนี่คือสิ่งที่อันตรายที่บรรดานักวิชาการนักอธิบายนัก ตัฟซีร ได้อธิบาย ถึงความรุนแรงของผู้ที่ทำชิริกตั้งภาคีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันกิยามะฮ์ที่พวกเขานั้นจะต้องอยู่กับไฟนรกอย่างถาวรฟะซูกูฟะลันนะซีดะกุมอิลลาอาซาบา พวกท่านทั้งหลายจงลิ้มรสความเจ็บปวดแห่งการลงโทษของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และการลงโทษนั้น จะไม่มีการลดหย่อนใดๆสำหรับผู้ที่ทำชิริกและผู้ที่ปฏิเสธ ฟะลันนะซีดะกุมอิลลาอาซาบา จงลิ้มรสแห่งความเจ็บปวด กับสิ่งที่ เรานั้นได้ทำในทุกๆสิ่งในทุกๆอย่างที่เกิดขึ้น กับการใช้ชีวิตของเราถ้าหากว่าเราไม่รู้ถึงสิ่งที่อันตรายที่สุด เราก็จะไปหมกมุ่นอยู่กับมัน เราก็จะทำให้มันนั้นได้เข้ามาอยู่ ในตัวของเราในจิตใจของเราในการกระทำของเรา ชิริกทุกวันนี้ มันมีอยู่รอบตัวมันมีอยู่ ใกล้ตัวเรามันอยู่ในบ้านของเรามันอยู่ใน อุปกรณ์สื่อสารของเราต่างๆนานา ถ้าเราไม่รู้ถึงโทษที่ร้ายแรงเราก็จะไม่กลัว แต่วันนี้เรายังไม่ได้โดนลงโทษใช่ไหม เราจึงเป็นบุคคลที่ทำชิริกต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยที่ไม่ได้ดูเลยว่าในกุรอานและในหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมีการกล่าว เตือนถึงเรื่องการทำชิริกและผู้ที่ทำชิริกจะต้องถูกลงโทษในรูปแบบต่างๆแบบไหนอย่างไรเราไม่รู้ใช่ไหมเราไม่สำนึกใช่ไหมเราจึงทำชิริกต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งเป็น เจ้าแห่งผู้ที่ คู่ควรในการเคารพอิบาดะห์แต่เพียงผู้เดียว เพราะฉะนั้นในสิ่งที่เรานั้นจะต้องให้ความสำคัญในสิ่งที่เรานั้นจะต้อง ระมัดระวัง ในสิ่งที่เรานั้นจะต้องเอาใจใส่นะครับนั่นก็คือการออกห่างจากสิ่งที่อันตรายที่สุดเหมือนกับเราเห็น กองไฟถูกจุดขึ้น แล้วเราไม่กล้าที่จะเข้าใกล้กองไฟนั้น กองไฟกองนั้นก็คือชิริกที่เราจะต้องไม่เข้าใกล้ ที่เรานั้นจะต้องไม่ไปยุ่งเกี่ยว เพราะมันเป็นสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกกับเราไว้ถึงสิ่งที่รุนแรงสำหรับโทษของผู้ที่ทำชิริกต่อพระองค์วันนี้บทเรียนอันทรงคุณค่าอัดดุรูซุลมุฮิมมะห์ลิอามะติลอุมมะห์ หมดเวลาลงแล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจม